ที่พี่ดาวแล้วก็เจ้าเพลงกับเจ้าตี ที่ที่มาแข่งก็เหลี่ยมเนี้ยนะฮะเหลี่ยมเหลี่ยมที่พี่ดาวมาเลยเป๊ะเลยครับแต่คราวนี้จัดที่วัดท่าลงตะวันออกนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ ลองเข้าไปดูได้นะฮะเข้าไปดูในในเพจผมนะครับ
ออกแต้มอุดรได้แต้มเปลี่ยนส่ง สองศูนย์
เอานะเกม ระหว่าง ทีมป๋าก๋อตในฝั่งผู้บรรยายครับ ตำแหน่งหน้าขวาคราวนี้ก็เป็น ท่าน ปลัดพิริพงษ์นะฮะหรือว่าปอพีนะครับปอพีขออนุญาตเรียกว่าปอพีนะครับตำแหน่งซ้ายก็เป็นพิชัดนะฮะส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นพิวัตร พบกับทีมแซ่บอุดรจากสุโขทัยตำแหน่งหน้าขวาก็เป็นพี่เลิศนะฮะ ตอนนี้ตำแหน่งหน้าซ้ายก็เอาพี่แดงมาเล่นนะครับส่วนตำแหน่งแบ็กตอนนี้เป็นท่านรองเน่ฮะพี่แดงชงให้พี่เลิศลูกนี้โอ้โห เตะติดบล็อกปอพีครับ แต้มอยู่ที่สองเท่าครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ดีครับท่านรองเน่ ยัดเข้าลำตัวพิชัดเลยฮะ เป็นแต้มให้แซ่บอุดรจากสุโขทัยครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสามไปที่หน้าขวาพี่เลิศยังเปิดได้อยู่ครับพี่แดงชงนิ่งๆครับโอ้สวยมากครับ โอ้สั่นเบาๆฮะ
แซ่บอุดรได้แต้ม
เป็นแต้ม ให้แซ่บอุดร
สี่สอง
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสองช่องขวาลูกนี้แก้ไขข้ามไปครับพี่แดงเปิดด้วยหัวแล้วชงลูกนี้ พี่เลิศสั่นนะฮะลงท้ายคอร์ดครับเป็นแต้มให้แซ่บอุดร ลูกนี้เสิร์ฟออกหลัง เป็นแต้มของแซ่บอุดรครับ แต้มอยู่ที่หกต่อสองสุโขทัยขึ้นนำฮะพิชัดเปิดไม่หลุดเล่นจังหวะสองลูกนี้โอ้เป็นแต้มครับ
เปลี่ยนส่ง สามหก
แต้มอยู่ที่สามต่อหกครับ พี่เลิศเปิดดีฮะสวยครับชงลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับสันฉีกออกขวา
เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดสาม
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสาม โอ้โหช่องซ้ายสวยครับลูกนี้
เปลี่ยนตรง
โอ้โหทีมป๋าก๋อตไม่มีโอกาสได้เปิดฝั่งผู้บรรยายกับทีมแซ่บอุดรจากสุโขทัย
สองทีมพร้อม สามแปด
แต้มตามอยู่สามต่อแปดนะฮะเข้าช่องขวาแล้วครับตะลองเนเปิดพี่แดงไล่ชงห่างนิดนึงครับแก้ไขไม่ทันแล้วพี่เลิศ
เปลี่ยนตรง
เป็นแต้มให้ทีมป๋าก๋อต
แปด สี่
แต้มขยับหนีไปนะฮะแปดต่อสี่ช่องซ้ายลูกนี้พิชัดเปิดไม่หลุดเหยียบจังหวะสองเอาละครับยังเกี่ยวได้อยู่ครับแซ่บอุดรพี่เลิศซันทัดบล็อก แก้ไขข้ามไปฮะลูกนี้เปิดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ดีแล้วครับ เป็นแต้มของป๋าก๋อตจากเพชรบูรณ์
ห้าแปด
แต้มอยู่ที่ห้าต่อแปดเอาละครับเปิด โอ้ชิงเล่นจังหวะสองแต่ว่ายังเกี่ยวได้อยู่ครับพี่วัด สันลูกนี้เรียบร้อยฮะ
แปดหก
แต้มอยู่ที่แปดต่อหกโอ้โหเสิร์ฟสวยครับช่องขวาเอาแล้วโอ้โหท่านรองเนเสิร์ฟเดินแต้มได้หลายลูกเลยนะครับ
พร้อมครับ หก เก้า
แต้มอยู่ที่หกต่อเก้า พลิกเน็ตลูกนี้เอาแล้วครับโอ้มาทันเวลาไหมฮะ ทีมป๋าก๋อตครับจากเพชรบูรณ์
เก้าเจ็ด
แต้มขยับมานะฮะเก้าต่อเจ็ดครับเอาพลิกเน็ตคืนครับโอ้โหพลิกเน็ตมาพลิกเน็ตกลับ ไม่โกงกันนะไม่เอาเปรียบกันครับ ผัดกันพลิกเน็ตคนละลูกฮะ
เจ็ด สิบ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสิบ ลูกนี้เปิดดีชงดีครับแซ่บอุดรจันทร์ลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ไหมลูกโอ้เกี่ยวแต่ว่า
แต้มอุดรได้
ลูกมันออกข้างไม่ทันนะฮะพี่วัด
สิบเอ็ดเจ็ด
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟเข้าช่องขวาคราวนี้ยังเปิดได้อยู่เล่นจังหวะสองลูกนี้
แต้มอุดรได้แต้ม
โอ้โหเหยียบไม่โดนครับเป็นแต้มของแซ่บอุดรจากสุโขทัย
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าแพ้เขานะฮะอีกหนึ่งรอบ คน
เอาละครับพี่แดงชงลูกนี้ พี่เลิศสันทัดบล็อก โอ้โหกลายเป็นบล็อกดีของทีมป๋าก๋อตนะฮะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยขอบคุณครับผมนักตะกร้อ
ช่องซ้ายลูกนี้ยังเปิดได้ชงได้อยู่ครับป๋าก๋อตสันไปฮะเจอ ชน เมืองชนเขาแล้วจังหวะเดียวครับ
เอาปีไฟไฟดังดังอีกทีคนไหนไม่สนใจก็เลยดี มันไม่ก็ไม่ดีอยากทำคนไหน
แต้มอยู่ที่สิบสามต่อแปด โอ้ช่องขวาลูกนี้ลงท้ายคอร์ดนะฮะสวยงามครับ โอ้โหชั่วโมงนี้สุโขทัยได้จากลูกเสิร์ฟของท่านรองเนค่อนข้างหลายลูกเลยนะฮะ วันนี้เสิร์ฟดีมากครับสวัสดีครับน้องเซฟครับ เหลี่ยมไหนครับ เหลี่ยมอาวุโสครับห้าสิบหกบวก เอาได้แต้มเดียวครับแซ่บอุดรสุโขทัยว่าไงครับลูกนี้เขี่ยออกไปฮะ ยังปิดเซตไม่ได้ครับ สุโขทัยฮะแซ่บอุดรยังปิดเซตไม่ได้ครับ
เขาบอกกลัวมันจบเร็ว ไปถาม
กันนั่นแหละผมถึงบอกเขากลัวจบเร็วจริงๆจริงๆเนี่ยถ้าจะให้จบเร็วแล้วพี่หนุ่ม มันคือคู่เชียงใหม่กับเพชรบูรณ์ตัดที่สอง
ตัดที่สอง
เออ
เหลืออีกคู่เดียว
คู่อื่นไม่ต้องเตะแล้วไม่มีผล
ไม่แล้วแล้วฝั่งนู้นเขาได้ที่หนึ่งที่สองแล้วเหรอ
เออผมก็ยังงงไงไม่จบไว
เขา ก็ยังว่าอยู่
จะ ไปเตะให้เหนื่อยทำไมอ่ะ ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เพื่อพี่ได้พักแล้วไปรอตัดเชือก
ขอไปปรึกษาลูกทีม
เตะให้เหนื่อยทำไมพี่บอกยอมแพ้ไปเลย ที่หนึ่งในสายอยู่แล้ววะ เอาแล้วนะฮะในเซตที่สอง เริ่มทำการแข่งขันแล้วครับ ตอนนี้ทีมแซ่บอุดรจากสุโขทัยอยู่ในฝั่งผู้บรรยายในชุดสีน้ำเงินครับพบกับทีมป๋าก๋อตในชุดสีเขียวฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย ตัวแทนอาวุโสจากเพชรบูรณ์นะฮะ แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อสอง เอาละสุโขทัยในเซตแรกก็เก็บเซตมาได้ก่อนนะครับ ถ้าเซตนี้เก็บได้ก็สบายใจแล้วฮะ ลองใน ชงลูกนี้เอาละครับสันข้ามไปยังเกี่ยวได้อยู่ครับทีมป๋าก๋อตพี่ชัดยืนเหยียบลูกนี้พี่แดงยังเกี่ยวได้อยู่ชงย้อนกลับมาฮะพี่เลือดว่าไงครับโอ้โห พยายามจะ สันลูกนี้ไม่ข้ามฮะ แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่ง โอ้โหเสิร์ฟช่องซ้ายลูกนี้สวยครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสาม ช่องซ้ายพี่แดงยังเปิดได้อยู่ครับชงสวยด้วยฮะ โอ้โหแต่ว่าคราวนี้แตะหยอดแล้วติดบล็อกบอพีครับ แต้มอยู่ที่สามต่อสอง เข้าช่องขวาโอ้เปิดล้นมาฮะเอาละครับพี่เลิศเปิดพี่แดงชงลูกนี้สั่นเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่ล้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องฉับชงใหม่ฮะแซบอุดรครับพี่เลิศเอาละฮะลูกนี้สั่นเป็นแต้ม โอ้โหดูดิครับกว่าจะได้แต้มกันฮะ สวัสดีเสิร์ฟดีอ่าใช่ครับพี่ดำ ต้องยอมรับเลยฮะโอ้แมตช์นี้เกมนี้แต้มมาจากลูกเสิร์ฟของ พี่เนค่อนข้างชูหลายลูกเลยนะฮะ เดินแต้มจากลูกเสิร์ฟล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับพี่เนเปิดพี่แดงชงตามสเต็ป แบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้พี่วัดมงออกข้างไปฮะ ก็ต่อจากคู่นี้นะครับ ต่อจากคู่นี้จะเป็น ตัวแทนอาวุโสจากเพชรบูรณ์พบกับทีมแสงวิสุทธิ์ ตัวแทนอาวุโสจากเชียงใหม่นะฮะ เป็นการแย่งที่สองในสายเลยนะครับ คู่นี้สูสีแน่นอนฮะเชียงใหม่กับเพชรบูรณ์ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมพี่โอ่งนะฮะกับอาจารย์ก้า ลูกนี้ป๋าก๋อตเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของ แซบอุดรสุโขทัยอานะตัดเชือกรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับจบภายในคืนนี้นะฮะ วันนี้จะ ต้องจบนะครับได้แชมป์รองแชมป์เสร็จสับนะครับเพราะในวันพรุ่งนี้จะเป็นเหลี่ยมโอเพ่น ของภายในเพชรบูรณ์นะฮะ สู้ครับสวัสดีโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ กำลังใจจากพี่เสือดำนะฮะ โอ้โหช่วงหลังไม่ค่อยได้เจอกันนะพี่ดำ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับแต่ก่อนจะเจองานอาวุโสกันบ่อยนะฮะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยฮะ ก็ยังรักเคารพและคิดถึงเหมือนเดิมครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสี่ฮะ ฉลองเหน่เสิร์ฟเข้าช่องซ้ายเนี่ยแหละครับโอ้โหต้องยอมรับนะฮะเออไม่ใช่ยอนะครับ ชั่วโมงนี้ฉลองเหน่เสิร์ฟดีมากฮะเดินแต้มได้ตลอดครับ แต้มอยู่ที่แปดสี่แปดเอาแล้วครับโอ้โหเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆแบบนี้เอาแต่ว่าคราวนี้ยังติดอยู่ครับแก้ไขมาไม่ข้ามครับพี่วัด
ผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณและสวัสดีครับผม
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสี่เสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตนะฮะ อ๋อครับพี่ดำ อ๋อเน้นแต่กีฬาคนพิการเนาะครับ ก็ฮะเนาะก็แยกย้ายนะครับพี่ดำก็ตาม ทำหน้าที่กันก่อนนะครับเนาะมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่กันไปเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอครับ โอ้ลูกนี้ยืนเหยียบติดบล็อกพี่เลิศนะฮะเป็นแต้มของแซ่บอุดรสุโขทัย แต้มตามอยู่ห้าต่อสิบเอ็ดครับอาวุโสเพชรบูรณ์หรือว่าทีมป๋าก๋อตนะฮะ เอาละครับพี่เลิศซันเบาๆลูกนี้เป็นแต้มครับ เซปักตะกร้อในในเวทในวัยหรือว่าในเหลี่ยมของอาวุโส ไม่จำเป็นต้องเล่นรุนแรงนะฮะมันมีการบ้านให้ท่านคิดว่าทำยังไงให้ได้แต้มนะฮะไม่ต้องแรงครับ เอ่อ เล่นไหวพริบปฏิภาณเนี่ยแหละครับ ปาดซ้ายปาดขวาเหยียบปาดฟาดกระทืบตีหัวอะไรประมาณนี้แหละฮะเป็นแต้มอย่างเดียวฮะ เพราะว่าถามว่าจะให้เป็นลูกหนักตูมตามเหมือนวัยรุ่นเลยคงเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ก็ยังมีนะครับ ในเวทในวัยอาวุโสก็ยังมีเตะครึ่งรอบเต็มรอบให้ท่านเห็นอยู่นะครับ
หนุ่มกินอะไรยังกินข้าวยัง
แต่ว่าในวัยอาวุโสก็จะมีบางท่านนะฮะตีหัวไม่เป็นนะครับคืออ่าฮะ
ได้ตีหัวมันโยนข้ามให้เขาอะ
ลูกเกมด้วย ลูกเกมด้วย
เหมือนเหมือนโยนลูกลูกลูกแล้วก็ข้ามนี้ไปเฉยอะ นี่อย่าไปซ้ำเติมสิ
อะ
อย่าไปซ้ำเติมสิ
เอ้าอ๋อจ่าหนุ่มเหรออุ้ยพี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเป็นจ่าหนุ่มนะโอ้ขออภัยครับ
ต้องเตะอ่ะไม่งั้นแต้มคะแนนเท่ากัน เนี่ย ถ้าไม่เตะเนี่ย สมมติเพชรบูรณ์ไปชนะเชียงใหม่ เพชรบูรณ์ก็ชนะสามแพ้หนึ่ง เราก็ชนะสาม
อ๋อ